อย่างยิ่ง
โอ้โหต้องตามเส้นทางของท่านรัฐมนตรีสุดาวันหน่อยละกันเนาะ
ครับ อืม ครับ
คู่ข่าวออนทัวร์เรานะคะ
อ่า
เอาเรื่องต่อไปนี้นะคะนี่ก็ว้าวเหมือนกันคุณผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกมาเยอะแล้วเคยเห็นน้ำตกรูปหัวใจบ้างไหมคะ
ครับ น้ำตก
เชื่อว่าไม่เคยเห็นแน่ๆน้ำตกมันออกมาเป็น
ใครจะไป มันธรรมชาติมันจะไปทำเป็นรูปหัวใจได้ยังไง
ก็ใช่อะสิมันธรรมชาติไม่มีใครไปเบี่ยงเส้นทางเขาได้ไปดูภาพกันก่อนนะคะว่าเหมือนไหม
เออ อืม
เหมือนขนาดไหน
ตรงไหนฮะ
อยู่อุ้มผางนะคะจังหวัดตากเดี๋ยวดูนะคะดูมุม
อ่า
ดูบางมุมจะเห็นนะคะว่าทำไมมันออกมาเป็นใช่ต้องไปหน้านี้ความสูงประมาณสัก500เมตรนะคะเดี๋ยวถ้ามองจากด้านล่างจะเป็นน้ำตกสองสายไหลมาบรรจบกันเป็นรูปตัววีเป็นรูปตัววีเห็นไหมคะและถ้าดูแบบบางมุมเนี่ยมันจะเป็นรูปหัวใจ
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะน้ำเริ่มเยอะนะ สวยงาม อืม อืม ตัววี ก็นี่ไงมุมนี้ไงใช่ป่ะ
นี่เลย ได้เห็นไหม
ก็เห็นอยู่
หัวใจเขาเรียกว่าตรงด้านล่างของหัวใจก็คือตัวที่เขาประกบกันแล้วขึ้นไปข้างบนนะคะพี่สองสายที่โอบขึ้นไปนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าน้ำตกรูปหัวใจเนาะ
เอ่อ อ่า อ๋อ
อย่างนั้นละกันน้ำตกรูปหัวใจ
เอาจินตนาการให้
ได้
จินตนาการให้เหมือนกันแล้วกันนะ
ค่ะ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมคุณจินตนาการไม่ได้เลยเหรอ
เออ เดี๋ยว ผมยังนึกไม่ออกเนี่ย
โอ้ย
ตรงนี้ใช่ไหมมุมนี้ใช่ไหม
มุมนี้แหละอะ
เออ
ไม่มีมุมไหนที่อาจจะยืนยากอะนะนี่จังหวะนี้
ไหน อ๋อเดี๋ยว
สองสายสองสายใหญ่นะไม่ใช่สองสายเล็ก
อันนี้แหละสองสายที่มาบรรจบกันนี่แหละ
ใช่
บางคนอาจจะมองว่าเป็นรูปหัวใจ นะครับ
บางคนอาจจะมองเป็นสามเหลี่ยม
เออ
แล้วแต่
เออ
ชื่อน้ำตก ปิตุ๊โกร โอ้โหออกเสียงปิตุ๊โกรนะคะ
ปิตุโก อืม
ตามชื่อที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะปิตุ๊โกรไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะแต่ว่าเป็นสองสายที่มาบรรจบกันแล้วเป็นอันซีนค่ะ
อืม อื
เรียกว่าถ้าใครได้เห็นแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากเลยอะค่ะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเดินทางสักนิดหนึ่ง
ม อื ม อืม
ด้วยความที่เขาอยู่ในป่าเนาะ
เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางนิดนึงคือ2 ปีหรือไงฮะ
ประมาณ8ปีไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ใช้เวลาเดินทางประมาณ
โอ้แค่พูดว่าอุ้มผางนี่ก็
4-5 ชั่วโมง เพราะว่าระยะทาง7 กิโลเมตรค่ะ
เออเฮ้ย อือหือ
จะเข้าถึงน้ำตกตรงนั้นได้นะคะคิดดูนะจากอำเภออุ้มผางอะท่านนายอำเภอมาโนชโพเนียมท่านภูมิใจนำเสนอมากนะคะท่านบอกว่ามาเที่ยวกันเยอะๆนะครับใครที่ชอบแนว
อืม
adventure แบบนี้
อืม
ช่วง high season ก็คือมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะ
ครับ
เรียกว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวฤดูฝนของอำเภออุ้มผาง
อืม
จังหวัดตากก็ว่าได้
อืม
เดินทางแบบนี้ค่ะไหวไหมคะ
นี่ สำหรับคนที่ชอบ
เนี่ยต้องชุดแบบนี้เลย
อะไรที่ adventure หน่อยนะครับก็สนุกสนานดีนะฮะ
7 กิโลเมตรเดินก็4 ชั่วโมงเอ๊ะเท่ากับไอ้นี่เลยนะภูกระดึงเลยนะพี่
ครับ คืออะไรฮะอุ้ยภูกระดึง
ภูกระดึงนั้น 8 กิโล
ถึง8 กิโลเหรอ
ภูกระดึงประมาณ
เอ้ย 8 ชั่วโมงป่ะ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงบางคนก็เดินเร็วก็5
กี่กิโลไม่รู้
ชั่วโมง
บางช่วงก็สามารถนั่งรถได้
ใช่ไหม
นะคะ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีเมนูมานำเหนออีกสักเมนูหนึ่งนะครับถ้าเวลายังไม่หมดก่อนนะครับนั่นก็คือเมี่ยงกลีบบัวเคยทานกันหรือเปล่าคุณรัชนี
เคยทาน บัวหลวงใช่ไหม
เอางั้นไม่ต้องเล่าละเลิกละ
จบข่าวงั้นลาเลยนะ
จบข่าว
<laughs> คือดิฉันน่ะเคยแต่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยก็ได้
พาไปที่นาน้ำหมูฟาร์มสเตย์
นาน้าหมู
นาน้ำหมูฟาร์มสเตย์อยู่ที่ตำบล นาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับสองสามีภรรยาเขาก็พลิก วิกฤตนาข้าวนะครับเพราะว่าน้ำท่วมตลอดทั้งปีถือว่าเป็นวิกฤตนะครับแกก็เลยปลูกบัวหลวงครับบัวหลวงสีชมพูนี่ที่เห็นเนี่ย1 ไร่โอ้ยดอกสวยงาม นะครับคนมาถ่ายรูปก็ว่าสวยแล้ว ยังเก็บดอกบัวอันสวยงามนั้นมากินเป็นเมี่ยงคำนะครับ
มากินเมี่ยง ค่ะ
เป็นเมี่ยงนะฮะแล้วก็ใช้ดอกบัวในห่อคุณรัชนี
จริงๆดอกเขาหอมนะกินเข้าไปก็จะหอมขึ้นจมูกเลย
ดอกบัวมันกินได้ ใช่ครับ พี่ส้มเจ้าของร้านแกก็เลยเนี่ยฮะ ปกติเนี่ยเราจะใช้ใบชะพลูใช่ไหม อันนี้เราใช้ กลีบบัวเลยนะครับเป็นกลีบดอกบัวหลวงเพราะว่าอะไรรู้ไหมสรรพคุณมันเยอะมากนะคุณอาจจะไม่เคยรู้นะ
ค่ะ ค่ะ
บำรุงมดลูกบำรุงหัวใจ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ป้องกันภาวะสมองเสื่อม แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้อาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายไตพิการอาหารไม่ย่อย
เอ้ยเยอะไปแล้ว <laughs> จริงเหรอ
นะครับเยอะนะ
จริงเหรอ เอ้ยดีขนาดนี้ก็ปลูกกันเยอะๆสิคะ
แล้วตอนนี้แกบอกว่าพอทำออกมา นักท่องเที่ยวผู้คนก็นิยมทานกันนะแกขายเป็นชุดชุดละ80 บาท
โอ้ได้ราคานะน่า
ถ้าชุดใหญ่จานใหญ่ก็250 บาท
โอ้ได้ราคา
กินได้เป็น 10 คนเลย
อ๋อเป็นเซตใหญ
นะครับ
่
นะฮะทุกอย่างแกทำเองหมด
อืม
เมี่ยงจะอร่อยไหมอร่อยเนี่ยมันหลายอย่างประกอบกันน้ำราดก็สำคัญ
มีผลใช่
ส่วนผสมน้ำราดแกไม่หวงแกบอกว่าไปทำให้มันอร่อยเถอะมีตะไคร้ขิงข่าหอมกระเทียมกะปิเอาไปเคี่ยวกับน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลอ้อยน้ำตาลปี๊บนะครับ
อืม อืม
ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ
โอ้โฮ
ก็แล้วแต่ตอนนี้แต่ละคนชอบรสชาติแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับแกก็บอกมาว่าอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวไปฟังพี่ส้มหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่มานะคะเขาก็จะสั่งเป็นออเดอร์นะเป็นออเดิร์ฟนะคะ ทุกคนก็ชอบนะคะ แล้วก็สั่งเกือบทุกโต๊ะเลย เนื่องจากว่าก็คุ้นชินกับเมนูเมี่ยงมาตั้งแต่เล็กๆกันมานะคะ แล้วก็อยากจะลองด้วยเพราะว่าเดิมเนี่ยปกติก็จะกินกับใบชะพลูนะคะ แล้วก็อยากจะลองดูว่ากลีบบัวนี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่ารสชาติเนี่ยของเขาก็จะออกมันๆแล้วก็มีหวานนิดๆก็อร่อยนะคะ ขายยังไงอะคะ อันนี้ชุดละ 80 บาท แล้วมีกินตลอดทั้งปีไหมคะ ในช่วงหน้าฝนนี่ กินได้ตลอดเลย เพราะว่าดอกบัวก็ยังอยู่เต็มสระ
ขออนุญาต
เป็นประโยชน์มากนะ
เขาเรียกว่าแสดงความเห็นหน่อยนะคะดิฉันชอบกินเมี่ยงแต่ว่าใบชะพลูเนี่ยกินเยอะๆอ่ะมันทำให้ไตทำงานหนัก
ดอกบัว ทำไมฮะ
เกิน5ใบ 7 ใบตามีข้อมูลที่อ่านมาแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นบัว
โอ้ คุณรัชน คุณไม่มี ผมไม่เห็นใครเขากินเยอะหรอก
ก็ใช่ไงแต่คือเราอ่ะชอบกินเยอะเรากินทีแบบเป็นกำใหญ่ๆไง
ไม่เชื่อผมไม่เคยเห็นคุณกินเยอะอะไรขนาดนั้น
เราก็เลยชอบกินเมี่ยงดอกบัว ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะอุดหนุนนะคะ
ดอกบัวก็เป็นประโยชน์นะครับ ก็ดีเนาะนะครับเราก็ ว่าแล้วนะครับ
ไปจัดเมี่ยงกัน
บัวแดงกินได้ไหมผมว่าบัวแดงก็กินได้ใช่ไหมครับ
บัวแดงกินสายมันอะ
ดอกก็ได้
เหรอ?